สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีเคสมาแนะนำมาพูดคุยกับทุกคนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์เนาะ นะครับตอนนี้มีปัญหาคือ ในหลอดลมนะครับนะในหลอดลมเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็น หลอดลมอักเสบนะครับร่วมกับ เป็นคอดอก นะครับอันนี้เกิดจากน่าจะเกิดจากการกินอาหารที่มันแบบมันไม่ติดอ่ะติดนานๆนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมลองแค่ออกไปส่วนหนึ่งละนะครับแค่ออกไปนะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะ เป็น ปีกไก่นี่แหละนะครับปีกไก่ก็ทำความสะอาดแล้วก็แค่เอาเศษอาหารออกละส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า นะครับตอนนี้จะต้องแบบถ่ายให้มันแบบใกล้ๆอ่ะถึงจะเห็นนะก็มันจะอักเสบนะครับสังเกตว่าคอมันจะบวมใช่ไหม คอเขาจะบวมเลย นะครับแล้วจะมีกลิ่นปาก นะ อาการของเขาเนี่ยคือหนึ่งคอบวมฮะ นะครับกินอาหารได้ไหมตอนนี้ยังกินอาหารได้นะครับถ้าหนักกว่านี้จะกินอาหารไม่ได้เลยนะครับอันนี้ลำบากนะครับอันนี้กินอาหารได้แต่ว่าผมจะต้องปรับเรื่องของอาหารนิดนึงว่าไม่เอาพวกข้าวเปลือกอะไรเงี้ยให้กินนะก็จะลดไปก่อนนะครับจะหยุดไปก่อนเดี๋ยวจะให้แค่เฉพาะหัวอาหารเนาะที่มันแบบ ละลายหรือว่ามันย่อยง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่ติดตรงนี้นะครับนะอาการ นะครับหนึ่ง คอบวมครับ สอง มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นเพราะว่ามันอักเสบมันเป็นแผลตรงหลอดลมนะครับนะ ตรงกระเดือกนะครับ สามคือ นะครับ ไก่จะเหนื่อย หอบเวลาเราจับคอเยอะๆนะครับวันก่อนเนี่ย ไม่ใช่วันก่อนเมื่อวานเนี่ยผมตอนแรกผมกะว่า จะเอามือดันนะครับจะกำลังจะทำคลิปว่าเอามือดันเพื่อจะเปิด กระเดือกเขาออกมาแล้วก็แค่ออกเหมือนเรารักษาคอดอกทั่วไปนะครับแต่ปรากฏว่า นะเห็นไหมมันถ้าจับหลายๆรอบมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คืออาการเขานะครับผมพยายามจะทำแบบเนี้ย นะครับเพื่อจะรักษาคอดอกเขาเอา ตัวที่มันเป็นคอดอกออกปรากฏว่าเราจับ ดันในแค่ครั้งสองครั้งไม่ได้เลยครับไก่หน้าค้ำหมดเลยซึ่งเราทำต่อไม่ได้เพราะว่ามันจะตาย นะครับหลายคนต้องระวังด้วยนะครับดูอาการไก่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะดันคอเขาออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็เอา เศษที่เป็นคอดอกขาวๆออกเนี่ยมันอันตรายนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดไก่มันหายใจไม่ออกมันตายนะครับตายเลยอันนี้เกือบไปแล้วเมื่อวานนะครับ ผมดูเอ้ยสังเกตไม่ได้หน้ามันดำผมหยุดเลยหยุดแล้วก็ปล่อยครับเขาก็กลับมาดีแล้วก็ ผมก็รักษาด้วยวิธีการนะครับเมื่อวานก็เปิดปากนิดเดียวนะครับผมเปิดปากนิดเดียวไม่ได้ดันออกมานะครับ นะเปิดปากนิดเดียวให้เห็นนะฮะให้เห็นในช่องปากเห็นไหมครับช่องปากเขาอักเสบนะตรงขอบก็อักเสบนะครับ นะตรงข้างในเนี่ยนะฮะมันจะมีหลอดอาหารตรงนี้มันจะอักเสบเลยนะครับผมเปิดนิดเดียวแล้วก็แค่เอาเศษอาหารที่มันติดออกก่อนอันดับแรกนะครับแต่คอดอกเขายังไม่หายเห็นไหมอ้าปากเลย นะครับ คอดอกคออักเสบตอนที่หลอดลมมันอักเสบไปด้วยนะครับปากมันเริ่มอักเสบละปากขาวๆเนี่ยเห็นไหมฮะ นะแล้วผมก็ให้ยาไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนถ้ามันหายแล้วจะมาอธิบายขั้นตอนให้อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งแต่สำหรับเบื้องต้นนะครับให้ดูเรื่องของอาการของเขาว่ามันเป็นแบบนี้ แล้ววิธีการรักษาต้องระวังนะครับอย่ามัวแต่ดันดันดันคอเขาแล้วหายใจไม่ออกนะครับถ้าผมพยายามดันเห็นไหมดันนิดเดียวเนี่ยคือแบบเริ่มอาปากแล้วนะ อันนี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดดันตรงลูกกระเดือกของมาเนี่ยเดี๋ยวตายแน่ๆหน้าค้ำดำตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอ่ะอันนี้คือคลิปแรกก่อนเอาเป็น EP 1ก่อนนะครับแล้วอธิบายเรื่องของอาการต่างๆเนาะแล้วก็วิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับก็ เดี๋ยวผมถ้าผมให้ยาแล้วมันดีขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาทำคลิปที่2อธิบายอย่างชัดเจนว่ารักษาทีละขั้นตอนทำยังไงมันถึงดีขึ้นนะครับถ้าเราปล่อยไว้นี่มันอักเสบเน่าแล้วมันจะรักษาไม่ได้นะครับ ไก่จะตายแน่นอน เดี๋ยวมันกินข้าวไม่ได้แล้วลำบากนะครับไก่จะเริ่มซูบผอมแล้วก็ตายแน่นอนเพราะฉะนั้นอันตรายอ่ะอันนี้ก็เป็น EP ที่1ที่มาแบ่งปันให้กับ พี่น้องทุกคนแล้วกันนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสวัสดีครับ